ความ เจริญงอกงามในกุศลธรรมจงบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยมผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันพระ แรม8ค่ำเดือน5ซึ่งผ่านพ้น ปีใหม่ของไทยใช่ไหมโยม เป็นปีใหม่ของคนไทยโบราณเขาเอากลาง เดือน5เป็น สิ้นสุดของปีถ้าปีนักกษัตริย์ ปีนักกษัตริย์ ปีนี้ ปีฉลู ปีฉลูเขาเปลี่ยนเมื่อวันพระที่แล้วโยม ไม่ใช่เปลี่ยนมกรานะถ้าปีชวดฉลูขานเถาะมรมเสงเขาพอกลางเดือน5แรม1ค่ำปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเป็นปีนักกษัตริย์ แต่ถ้าฝรั่งเขาก็จะ วันที่1มกรา เปลี่ยนเป็นพ.ศ. 2021เขาจะเปลี่ยนทุก1มกรา แต่ถ้าปฏิทินพระ ข้างขึ้นข้างแรมเขาแบบเป็นใช้ปฏิทิน นักกษัตริย์ เราก็จะเปลี่ยน วันที่แรม1ค่ำเดือน5ถ้าเป็นชวดก็จะเปลี่ยนเป็นฉลูคนไทยจะไม่ได้นับปีฝรั่งหรอกเขาจะนับปี พุทธศักราช 2564 เนี่ยเขาไม่ได้ไปเปลี่ยนวันที่1มกราเขาต้องเปลี่ยน แรม1ค่ำเดือน6ทุกๆปี เพราะเรานับ พุทธศักราชแปลว่า เริ่มนับปีพ.ศ.หลังพุทธเจ้าปรินิพพาน เอาพระพุทธเจ้าปรินิพพานวัน15ค่ำเดือน6พอเริ่ม ผ่านมา1วันเข้ามา1ค่ำแรม1ค่ำเดือน6ก็เป็น ท่านปรินิพพานแล้ว1วัน พอ แรม2ค่ำก็ผ่านมาแล้ว2วัน ถ้าผ่านมาครบปีก็จะปีพ.ศ. 1 พ.ศ. 2 พ.ศ. 3จนถึงปีพ.ศ. 2564 ปีแล้วที่พระเจ้าปรินิพพาน ต้องเปลี่ยนอย่างนี้ถึงจะไม่มั่วนะถ้าไปเปลี่ยนแบบฝรั่งมกราเนี่ยแสดงว่ามั่วๆหน่อยนะไม่ค่อยตรงเวลานับก็มั่วนับเดือนปีก็มั่ว ทีนี้เวลาพระมาบวชเขาไม่ได้ถาม ว่าเราเกิดพ.ศ.อะไรหรอกก็จะถามว่าคุณเกิดปีอะไรใช่ไหม ก็จะกรอกอย่างนั้นนะเกิดปีอะไร ขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำจะได้คำนวณถูกว่า เรา อายุเท่าไหร่ ถ้าแบบ นับเป็นปฏิทินฝรั่งบางครั้งมันไม่ตรง ถ้าปฏิทินพระมันจะตรงนะเพราะพระเนี่ยใช้ข้างขึ้นข้างแรมเช่นวันนี้เป็นแรม1ค่ำเดือน5เลย ปีใหม่มาแล้ว8วันนี้นะ นี่ คนไทยโบราณก็ใช้อย่างนี้ แต่นี้เราใช้ควบกัน2อย่างนะ เมื่อปีใหม่ ของไทยผ่านพ้นไป หรือว่าเทศกาลปีใหม่เราก็นิยมเล่น สงกรานต์ ปีนี้ทางการเขา มีคำสั่งออกมาแล้วใช่ไหม ห้าม สาดน้ำเล่นสงกรานต์ยังไงยายที่ไม่สาดน้ำ เล่นแบบไหนเว้ยเล่นไม่สาดน้ำ เขางดให้สาดน้ำมีโยมไลน์มาถามว่าหลวงพ่อที่วัดนี่สรงน้ำพระไหม เน้นสรงน้ำวัดไหมที่วัด จะสรงน้ำพระไหมสงกรานต์ ถ้าสรงน้ำก็ต้องสาดใช่ไหมโยมหรือเทได้ใช่ไหมโยม ไม่ให้สาดคือเทน้ำได้ไหม โยมเล่นกันนะไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม เพราะเราไม่สาดนี่เนาะเราค่อยตักเทใส่หัวใส่มือน่าจะได้มั้ง เวลาเขามาจับบอกนี่นะเนนนะ บอกอาตมาไม่ได้เล่นสาดน้ำอาตมาเล่นรดน้ำอย่างนี้เนาะได้ไหม เพราะเขาห้ามรดน้ำก็เลยไม่กล้าบอกเขาว่าเอ๊ะมันจะมีสรงน้ำพระหรือเปล่าสรงน้ำพระเดี๋ยวเอาน้ำมาราดตัวพระ ถ้ามีก็คงจะเป็นวันที่13เหมือน ทุกๆปีนะ13วัดเราจะไวหน่อย วันที่13ประมาณบ่ายโมงสรงน้ำพระสรงน้ำเณรเป็นประเพณี ขอขมาลาโทษต่อพระรัตนตรัย แล้วก็กล่าวบูชา สถานที่แล้วก็สรงน้ำเป็นการขอขมา หรือบางที่เขาก็เอาทรายเข้ามาวัด อาตมาก็คิดอยู่นะปีนี้ ว่าปีนี้เขาจะฉลองลานโพ อาตมาให้เขารถไปปาดดินขาวๆไว้นะ แล้วพอวันที่ เดี๋ยวประกาศก่อนก็ได้นะโยมนะวันที่24ตอนค่ำ เราจะมีการถือบวชปฏิบัติธรรมกัน24พฤษภา ตอน6 โมงนะ ถ้าใครจะมาถือบวชก็ได้แต่2 คืนเอง3 คืน2 วัน คืนวันที่24ตอน6 โมงนี่ก็มาถือบวชปฏิบัติก็อยู่คืนนึง พอวันที่25ก็เป็นวัน14ค่ำเดือน6พอวันที่26ก็เป็นวันเพ็ญเดือน6ก็จะมีคณะครูบาอาจารย์มากันหลายรูปมาฉลองลานโพเราจะประดับประดาตกแต่งเจ้าชายพิเกลียจะสวดมนต์ที่นู่น ตอนเช้ามืดกับตอนค่ำไปใช้ที่ลานโพลานธรรมกันเพราะมันไม่มีแดด ตอนค่ำก็6 โมงเป็นต้นไป ถ้าตอนเช้ามืดก็ตี 4เป็นต้นไป พอกลางวันก็มาฟังธรรม ที่ศาลา ใหญ่หรือศาลาปุญญาภิบาลก็ได้เรามีทั้ง3หลังนะ ก็ ตอนค่ำๆก็จะมีการฟังธรรมด้วยสาธยาย พระไตรปิฎกด้วยสาธยายธรรม แล้วก็มีการบูชาต้นโพทุกๆค่ำนะมีดอกไม้ของหอมต่างๆก็จะทำพิธีพาธรรมอย่างนั้นนะตามที่ประเพณีโบราณที่ทำสืบๆกันมา ต้นโพที่เราเอามาก็เพื่อมาสร้างเป็นที่ สักการะกราบไหว้ซึ่งเป็น พันต้นโพที่พระพุทธเจ้าเคยไปนั่งตรัสรู้ ภาษาพระท่านเรียกว่าบริโภคะเจดีย์ ซึ่งเป็นเจดีย์ประเภทหนึ่งที่พุทธเจ้าเคยใช้สอยในต้นโพต้นนี้เราเอาลูกมาปลูกมันก็จะเป็น เชื้อสายสายพันธุ์เดียวกันนะ การที่เราได้ กราบไหว้เคารพสักการะในสิ่งที่ควรเคารพสักการะท่านบอกว่า ในตำนานตำราหลายๆเล่มก็บอกว่า บุคคลใดที่มีความเคารพยำเกรงกราบไหว้พระพุทธองค์ยังมีพระชนอยู่ก็ดีหรือล่วงลับไปแล้วก็ดีในเจดีย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบริโภคเจดีย์ธรรมะเจดีย์ธาตุเจดีย์ อุเทสกะเจดีย์เหล่านี้ หวังเขาบอกว่า โอกาสที่จะไปสู่อบายภูมิแทบจะหาไม่ได้ แค่ไปไหว้ เจดีย์ไหว้พระอย่างเดียวนะโยมนะไหว้ต้นโพอย่างเดียวเขาบอก โอกาสที่จะ ไปสู่อบายภูมินี้แทบหาไม่ได้ หรือถ้าบอกว่าในเป็นหมื่นๆปีนี้เราจะไม่ไปอบายเขาก็มีกล่าวว่าอย่างนั้นนะเพราะงั้น ที่ครูบาอาจารย์พาทำก็จะมุ่งไปถึงบุญกุศลตรงนั้นนะ ทีนี้เราวกมา <coughs> ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเรานี่ ไม่มีใครที่จะ กล้า ตำหนิ ติเตียนพระพุทธเจ้าว่าสอนผิดนะนอกจากอาดัชชีหรือว่าพวก ลัทธิต่างศาสนาพวกที่ไม่เห็นด้วยกับพระพุทธเจ้า เป็นมิจฉาทิฏฐิ โดยมากเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าล้วนเป็นสัจธรรม เป็นความจริง ไม่มีคำใดเลย ที่พระองค์ที่ไม่แสดงความจริงให้ปรากฏ ท่านจะสอนแต่ความจริงสอนแต่สิ่งที่เป็นสัจธรรม ใครที่นำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปพัฒนาใช้ เอามาใช้ ก็จะนำแต่ความเจริญมาให้โดยส่วนเดียวนะ เพราะธรรมะของพุทธเจ้านี่มันมี ธรรมที่ทำให้เจริญ ทำให้ นำมาซึ่งความรุ่งเรืองนำมาซึ่งความผาสุก คนที่มีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ทางด้านจิตใจทุกข์ทางด้านร่างกายก็เพราะว่าไม่ได้น้อมทำคำสอนพุทธเจ้ามาใช้ เมื่อมีธรรมะในตัวน้อย บุญมันก็ลดลง คนไหนมีธรรมะอยู่ในตัวเยอะๆนะโยมคนนั้นก็มีบุญมาก ความโชคดีก็มีมากความปลอดภัยก็มีมาก ความสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมก็มีมาก แต่ถ้าเกิดคนไหน มีน้อยทีนี้นะก็จะเป็นคนอาภัพเป็นคนยากจนเป็นคนอนาถาเป็นคน ยากจนต่อคุณธรรม ก็เป็นคนที่บุญไม่มีนั่นเองนะ แม้ คำสอนเรื่องความหลุดพ้น ท่านก็สอนเป็นวิธีที่ ให้ เจริญตามเขาเรียกว่ามีอริยมรรคมีองค์แปด ทางแห่งการหลุดพ้นทางแห่งการสู่มรรคผลนิพพาน ไม่ได้สอนเพื่อความหลุดพ้นออกจากวัฏฏะทุกข์อย่างเดียว ท่านยังสอน ความดำเนินการดำเนินชีวิตหรือธรรมะที่เป็นการดำเนินชีวิตของชาวบ้านก็มี เช่นเณรเรียนใช่ไหมเณรเรียนเรื่องทิศหกอย่างเงี้ย เรื่องหน้าที่ของลูกต้องทำยังไงบ้าง เณรจำได้ไหม หน้าที่ของบุตรธิดามีกี่อย่าง ลืมหรือยัง หน้าที่ของบุตรธิดาที่จะทำต่อพ่อแม่ท่านก็สอนไว้ ว่าต้องทำอย่างนี้นะ ถ้าไม่ทำตามนี้ก็แสดงว่าเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมของความเป็นลูก หน้าที่ของพ่อแม่ทำยังไงต่อลูกถ้าคนไหนไม่มีคนนั้นก็ไม่มีคุณธรรมของความเป็นพ่ออย่างนี้เป็นต้นนะ พูดถึงการคบเพื่อนท่านก็สอนพูดถึงเรื่องอบายมุข ความเสื่อมนำมาซึ่งความเสื่อม หน้าที่ของลูกจ้างหน้าที่ของนายจ้างหน้าที่ของภรรยาหน้าที่ของสามี หน้าที่ของพระหน้าที่ของโยมท่านสอนไว้หมดเลย ว่าใครจะเอามาใช้ได้มากน้อยขนาดไหน แม้กระทั่งที่ท่านสอนเรื่อง กุญจีรัตถิติธรรมธรรมที่ ทำให้ตระกูล ดำรงอยู่ในความ เจริญ ให้ได้นานมั่นให้ตั้งมั่นอยู่ในความเจริญ อยู่ได้นาน โยมสังเกตดูนะว่าสังคมเราเนี่ย บางตระกูลบางครอบครัวเนี่ย ก็มีความเจริญ รุ่งเรืองหลังจากพ่อแม่ล้มหายตายไปใช่ไหม เจริญกว่าพ่อแม่ก็มีต่อยอด พ่อแม่เคยทำขนมเปี๊ยะ เนรรู้จักขนมเปี๊ยะไหม ไม่รู้จักรู้จักขนมพัวไหม ไม่รู้จักอีก ขนมเปี๊ยะนี่เป็นขนมว่าขนมไหว้พระจันทร์ มันจะห่อกระดาษแก้วใส่ๆแล้วกลมๆแล้วขนมเปี๊ยะ ตอนพ่อแม่ก็ตอนคุณพ่อคุณแม่เป็นอาแปะก็ทำขนมเปี๊ยะนี่หาบ ใส่ปิ๊บเอาปิ๊บเผา แล้วก็มาห่อขาย พอยุคลูกหลานมาลูกหลานเปิดเป็นโลโก้ใหม่ packing ใหม่ห่อสวยๆมีห้างร้านอย่างดี นี่เขาบอกพัฒนาต่อยอดจาก อาชีพพ่อแม่ พ่อแม่เรารุ่นเก่าๆก็ขายกาแฟโบราณเนี่ยรู้จักกาแฟโบราณไหม ไม่รู้จักอีก กาแฟโบราณเนี่ยเขาจะตักผงกาแฟต้มไปในน้ำ มีถุงกาแฟ ชงจะโยกไปทำร้อนๆนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว นั่นคือเขามาต่อยอดใหม่ เป็นกาแฟอเมซอนใช่ไหมเนี่ยรู้จักกาแฟอเมซอนไหม อ้าวรู้ว่าแล้วนะ เพราะตามไม่ทันหรอกนะอเมซอนก็อยู่ปั๊มใช่ไหม ไปปุ๊บเขาไม่ได้ชงแบบโบราณนี่นะเขาต่อยอดผมอย่างนี้ก็ว่ามีการพัฒนา มีการต่อยอด สมัยโบราณนี่เสาไฟฟ้าเนี่ยเนนเคยเห็นเสาไฟฟ้าโบราณไหม เขาอะไรทำรู้ไหม เอาไม้ทำ หลวงตาเคยเห็นสมัยก่อนเสาไฟฟ้านี่ในหมู่บ้านที่ไหนเอาไม้ทำหมดเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเอาเสาปูน มาทำมันถึงเจริญถนนหนทางก็เป็นลูกรังตอนนี้ก็มาเป็นปูน มาเป็นยางมาตอยเขาพัฒนามาเรื่อยเรื่อยเรื่อยบ้านเมืองก็เจริญขึ้น ธรรมะหมวดนี้ท่านบอกว่า กุญจิรัตถิติธรรมธรรมที่ยังให้ตระกูล ธรรมที่ทำให้ตระกูล ดำรงมั่นคงอยู่ได้นานไม่เสื่อมนั่นเองถ้าใครมีธรรมหมวดนี้นะ ถ้าใครไม่มีมันจะดำรงวงตระกูลไม่ได้ดีหรอกมันจะเสื่อมพ่อแม่หาให้เยอะแยะเลยมีไร่มีนามีสวนทรัพย์มรดกมากมายลงสีลงเรื่อย พอพ่อแม่ล้มหายตายไป ขายเกลี้ยงเลย ไม่พออยู่พอกินนะนาก็มีก็ขาย ตึกมีก็หาย เพราะเป็นหนี้อะไรเป็นหนี้บัตรเครดิต สมัยก่อนสมัยคุณพ่อไม่มีบัตรเครดิตนี่มีจอบกับเสียมมีแต่ไปทำมาหากินสร้างฐานะยุคใหม่มันมีหนี้เยอะ ห้างไม่ต้องไปก็มีของซื้อขายได้ใช่ไหมเนี่ย เนนไม่ต้องไปห้างซื้อของได้ไหม ไปซื้อที่ไหนได้ ฮะ ซื้อที่ไหนเนี่ย เซเว่นไม่มีเซเว่นไปขายซื้อของได้ไหม ได้ ในโทรศัพท์เพียบเลย ฮะเอาเนนออเลยใช่ไหม ตอนนี้เขาซื้อขายในโทรศัพท์เขาเรียกว่าอะไรนะ ดาซาด้ารู้จักไหม อ๋อเนนรู้จักนะคุณยายรู้ไหม ยายไม่รู้ใช่ไหม รุ่นนี้หมดสภาพแล้วยายเอ้ย เด็กๆเขารู้หมดนะซื้อของเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปห้างหรอกโอ้โหจะยี่ห้อไหน ราคาเท่าไหร่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่เบอร์อะไรเขาเคลียร์หาอย่างนี้นะ เนนรู้ป่ะ เนนใช่ไหมเนน ภูมินะ เนนอะไรนะ ฮะ หมีภูชื่อยาวอย่างไรชื่อเล่นหมีภูละ นะนี่โลกมันเปลี่ยนไป แต่พุทธเจ้าท่านบอกว่า แต่ละตระกูลเนี่ยแต่ละครอบครัวถ้าเกิดมีธรรม ประจำใจหรือประจำตระกูลเนี่ย ก็สามารถพัฒนาเจริญรุ่งเรืองได้ดูท่านว่ายังไงนะ อันที่หนึ่ง ตระกูลที่มั่นคงนั้นน่ะ ที่สามารถ ทำให้ ตั้งมั่นเจริญรุ่งเรืองได้ หนึ่ง ของหาย ของหมด รู้จักของหายของหมดไหม <coughs> ของใช้ของสอยในบ้านในเรือนเราเลยนะ ของหายก็ดีของหมดก็ดีรู้จัก หามา เสริมไว้ หายก็หายเลยกับหายแล้วมันหายไปมันหมดไปหามาเติมเพิ่มไว้ ที่นาเรามีอยู่ มีเท่าไหร่นะโยม ยามี100 ไร่สมมติเนาะมี100 ไร่ ถ้าเราขายไป50 ไร่เราก็ซื้อเพิ่มมาอีก50 ไร่มันก็ไม่หมดสิ้น มันหายไปก็ต้องหามาแทน พวกนี้นะตระกูลนี้จะอยู่มั่นคงแต่ถ้าเกิดหมดบุญพ่อแล้วขายไป เรื่อยๆไม่เหลือหรอกนะ ถ้าบอกของที่หายไปหรือของที่หมดไปรู้จักหามาคืนหามาไว้ที่ ไม่ใช่หมดแล้วหมดเลย หายก็ช่างมันอย่างเงี้ยตระกูลนี้ไม่ดี ต้องหามาเพิ่มมาเติมให้มันสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา เนี่ยที่หนึ่งนะ ถ้าใครเป็นตามนี้ก็ เจริญแน่นอนนะมั่นคงแน่นอน ของเก่าของชำรุด รู้จักบูรณะซ่อมแซม คือถ้ามันเก่าก็ต้องซ่อมต้องแซมต้องดูเอามาพัฒนาใช้ให้ได้ไม่ใช่ปล่อยทิ้งขว้างจนไม่มีสภาพดีเหลือ มันก็จะหมดสิ้นไปนะต้องรู้จักซ่อม รู้จักบำรุง รู้จักบูรณะ ให้มันได้อยู่นานที่สุดมรดกพ่อมรดกแม่ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เนี่ยทำยังไงมันจะอยู่กับเราได้นานที่สุด เพื่อเป็นอย่างหนึ่งก็เป็นการบูชาคุณท่านด้วย ท่านสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงใช่ไหม ไม่ได้ง่ายๆนะจะสร้างบ้านหนึ่งหลัง จะได้ที่มาแปลงหนึ่งจะได้รถมาคันหนึ่งนี่ ต้องเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกพ่อแม่บรรทุกเราแต่มันจะพังมันจะหมดเพราะรุ่นลูกใช่ไหมโดยมาก ขายกินหมด เนี่ยที่สองนะอันที่สามรู้จักประมาณในการ กินการใช้อันนี้สำคัญนะ พุทธเจ้าสอนนะ คนเราถ้าไม่รู้จักประมาณในการกินการใช้มันจะมือเติบใช่ไหม พอมีหน่อยไม่ได้หรอกมีตังค์แล้วอยู่ไม่ค่อยได้ อยากจะไปเที่ยวห้าง อยากจะหาวิธีจ่าย อยากจะหาวิธีใช้ เก็บไม่เป็นไม่รู้จักว่าไหนควรใช้ก่อน อันไหนจำเป็นมากอันไหนจำเป็นน้อยมันต้องแบ่งระดับ1 2 3 4 5ความสำคัญ1ความสำคัญ2ความสำคัญ3ต้องจัดอย่างนี้เป็นนะบางครั้งเนี่ยเราไปซื้อของมา ก็ไม่ได้ใช้ก็มีนะ โยมมีไหมซื้อมาใช้ครั้งเดียวก็เก็บ มีใช่ไหม ตอนไปซื้อเนี่ยโอ้รู้สึกมันน่ารักมันน่าใช้พอซื้อมาเอามาเก็บเสื้อผ้าก็เหมือนกันนะบางคน เครื่องใช้ไม้สอยก็เหมือนกัน ใช้ไม่เท่าไหร่ก็เก็บมันก็เป็นขยะไม่พิจารณาก่อนว่ามันจำเป็นไหม ที่ซื้อมา สมควรซื้อไหม ถ้าคิดเป็นก็จะนำความเจริญมาให้เขาบอกนี่คิดเป็นตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า รู้จักประมาณในการกินก็เหมือนกันนะเนน ตักมาเหลือนี่หลวงตาก็ไม่ค่อยชอบเนนชอบตักมาเหลือใช่ไหม บนโต๊ะมันเยอะเนี่ยอ๋อนั่นก็อร่อยอันนี้ก็กรอบอันนี้ก็หอมอันนั้นก็นุ่มอันนี้ก็หวาน โอ้ หวาน3ชิ้น กรอบ5ชิ้น นุ่มอีก8ชิ้นเอามาก็ฉันไปแค่3ชิ้น ที่เหลือก็ ทิ้ง ที่จริงถ้าเหลือบนโต๊ะอาหารนะคนอื่นเขาก็ทานได้ บางคนก็ตุน ตักตุนตักเผื่อเลือก เขาบอกต้อง เราอยู่สังคมใดก็แล้วแต่ต้องมองเผื่อเขาบอกเผื่อคนอื่นบ้าง อย่าเห็นแก่ตัวรู้จักคำว่าเห็นแก่ตัวใช่ไหม เราอิ่มไม่เราอิ่มนี่ ให้เราอิ่มแต่คนอื่นอดช่างหัวมันนี่คิดไม่เป็นนะเขาบอกคิดอย่างนี้คิดเห็นแก่ตัว คิดแบบพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ท่านคิดไม่เหมือนเรานะ พระโพธิสัตว์ท่านบอกว่า ถ้าคนอื่นยังไม่อิ่ม เราก็จะไม่กิน คิดได้ไหมอย่างนี้เนี่ย ต้องให้คนอิ่มเหมือนกันมี10คนก็ต้องอิ่ม10คน ไม่ใช่เราอิ่มอยู่คนเดียวกับน้องเรา กับญาติเราคนอื่นอดอยากนี่ไม่ดีคิดผิดนะต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีจิตใจแบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมก็จะมีความสุขเพราะไม่เห็นแก่ตัวการกินท่านก็สอนไว้ เรื่องโภชเนมัตตัญญุตารู้จักประมาณในการกิน กินเยอะๆเป็นยังไงเนน แน่นท้อง บางเนน ฉันเยอะเกินไป จนอ้วกก็มีนะ เพราะมันอร่อยเนี่ยอร่อยท้องมันยืดใช่ไหมเนน ถ้าไม่อร่อยท้องมัน แฟบไหม ถ้าเห็นไก่ย่างท้องมันยืดเลยใช่ไหม ยืดรอรับไก่ย่างไหม ไม่ยืดหรอกมันเท่าเดิมท้องเนนก็เท่าเดิมมันนะ อิ่มก็จานเล็กๆบางทีก๋วยเตี๋ยวชามเริ่มเลยแต่ฉันไปแป๊บเดียวก็อิ่มแล้วมันก็เหลือเพราะงั้นเราก็แบ่งก่อน ผัดไทยมันห่อใหญ่ก็แบ่งมาหน่อยเอาพอฉัน มีผลไม้ก็แบ่งหน่อยเอามาเยอะก็เหลือเหลือก็เป็นเดนเป็นเศษอาหารถ้าเป็นเศษค่าราคามันก็ลดลงอะไรก็แล้วแต่เลยที่มันเป็นเศษๆอะ ราคาตกหมดแหละ เหมือนหลวงพ่อสร้างกุฏินี่ซ่อมแซมกุฏินี่นะ พอช่างเขาตัดเหล็กโพะเหลือแค่นี้60-70 เซนเนี่ย ไปขายกิโลละ6 บาทเขาก็ไม่อยากเอาแต่ไปซื้อนี่เส้นเป็นพัน ตัดออกมาเม็ดเดียวเนี่ย6 บาทเขาก็ไม่อยากได้เขาบอกมันเป็นเศษเหล็ก เศษเหล็กเศษไม้แม้กระทั่ง เศษคนเนนรู้จักเศษคนไหม รู้ไม่รู้ไม่รู้อีกรู้จักเศษเนนไหม นะ เศษคนเศษเนนถ้าเนนสอนแล้วไม่เชื่อเขาบอกเป็นเศษเนนค่ามันก็จะลดเหมือนกันนะ ไม่มีค่ามีราคาเลยถ้าเนนไหนอยู่ในโอวาทลูกคนไหนอยู่ในโอวาทพ่อแม่นักเรียนคนไหนอยู่ในเชื่อฟังคุณครูก็จะเป็นเด็กที่มีคุณภาพเป็นนักเรียนที่ดีเป็นลูกที่ดี อันที่สี่ ตั้งผู้มีศีล ธรรมให้ตั้งผู้มีศีลธรรมเป็นพ่อเรือนแม่เรือน ถ้าตระกูลไหนจะแต่งตั้งใครที่จะมาดูแลทรัพย์สมบัติดูแลเป็นผู้นำในครอบครัวเราไม่ว่าจะเป็นลูกเขยลูกสะใภ้ เป็นหัวหน้าคนงานเนี่ย ถ้าคนนั้นไม่มี ศีลไม่มีธรรมนะเดี๋ยวก็ผลาญใช่ไหม ไม่รู้จัก อันไหนควรเก็บ อันไหนควรจ่าย อันไหนควรจ่ายไวอันไหนควรจ่ายช้าอันไหนบูด อันไหนดี อันไหนเสียไวนะ ถ้าคนมีศีลธรรมเขาก็จะรู้ว่าอันไหนควรก่อนควรหลัง อันไหนควรเก็บอันไหนควรรักษา ไม่มีอคติมีความเสมอ ด้วยคุณธรรมรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักใช้สอยรู้จักดูแลรู้จักบริหาร พอบางคนไม่มีคุณธรรมไม่มีศีลธรรมมาเป็นใหญ่ มาเป็นผู้จัดการมาเป็นหัวหน้างาน มาเป็นหัวหน้า พนักงานอย่างเงี้ยก็จะรู้แก่อำนาจเห็นแก่ตัวมีอคติมีทุจริตเป็นต้น แต่ถ้าเกิดคนมีศีลมีธรรมเขาจะไม่ทำหรอกเขาจะรับผิดชอบสูง แยกแยะเป็น รู้จักประโยชน์ของ บริษัทเรารู้จักประโยชน์ผลประโยชน์ของครอบครัวเราของตระกูลเราแม้อยู่วัดก็รู้จักผลประโยชน์ของวัด ผลประโยชน์ขององค์กรของหมู่คณะ เป็นรัฐบาลก็ต้องรู้ว่าเป็นประโยชน์ของประชาชนยังไงอย่างนี้นะเขาบอกคนมีศีลมีธรรมก็จะไม่กล้าทุจริต พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าถ้าเกิดมีหลักธรรมเหล่านี้เนี่ย ไม่ว่าจะไปอยู่ตระกูลไหนไปอยู่สังคมไหนก็จะมีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงด้วย